เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำคะน้าฮ่องกงผัดปลากระป๋องนะคะ เมย์ก็ล้างทำความสะอาดผักคะน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ แช่น้ำนะคะ แช่ใส่น้ำไปด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดน้ำสุดท้ายก็เอาไปแช่นะคะ เสร็จแล้วก็นี่นะคะ กระเทียมซอยนะคะพริกขี้หนูจินดา แล้วแต่เราชอบเผ็ดชอบไงนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรสภูเขาทองน้ำตาลทราย แล้วก็ ผงรสคนอรสดีนะคะ แล้วนี่เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เดาะน้ำตาลทรายตัดโดนะคะปลากระป๋องนะคะนะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะแบบผัดทีเดียวเลยนะคะฟึบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ที่เมย์เอาคะน้าลงไปแช่ไว้ในตู้เย็นเพื่อความกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อความกรอบแล้วก็น่ารับประทานนะคะ เราก็ยังไม่คนมากนะคะเพื่อนๆค่ะก็ให้เขา เซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเขามาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักคะน้าไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะนี่นะคะ ปลากระป๋องนะคะเมย์ก็จะเอาแต่เนื้อเขานะคะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะออกรสซอสไอ้นี่เยอะไปนะคะ คนนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะเป็นชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็เวลาทานเราค่อยตัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกนะคะเมย์ก็จะชิมรสนิดหนึ่งนะคะ ให้ไฟเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าผักคะน้าเราจะทานแบบกรอบๆนะคะนี่นะคะที่เมย์เอาไปแช่ ในช่องฟิตนะมันจะทำให้ผักเขียวแล้วก็สีสันน่ารับประทานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์จะลองชิมรสดูนะคะ ที่เมย์ปรุงไว้นะคะในผักแล้วก็ ส่วนผสมมันจะพอดีหรือยังนะคะ โอเคเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ สูตรของเมย์นะคะ ง่าย ๆนะคะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ความกรอบนะคะ แล้วก็เขียวน่ารับประทานของ ผักคะน้าฮ่องกงนะคะ ผัดปลากระป๋องนะคะ เพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ love ๆจ้า นะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาผัดถั่วงอกนะคะ เมย์ก็ส่วนผสมไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะถั่วงอกล้างมานะคะซื้อมาก็ครึ่งโล15 บาทนะคะก็ชอบจะทานเปล่าๆนะคะเมย์ก็เอามาล้างทำความสะอาดตอนนี้เมย์ก็ <laughs> ลืมนะคะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาส่งขึ้นมาหลายๆน้ำนะคะ ก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ น้ำตาลทรายตัดโดนะคะ แล้วก็ ขนอรสดีนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสภูเขาทองน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็กระเทียมซอยนะคะ แล้วก็หัวหอมต้นหอมกับตังโอนะคะส่วนผสมแล้วก็ ตั้งกระทะเมื่อกี้เอากระทะไปทอด ไม่เอากระทะไปทอดไอ้นี่ไว้นะคะ ทอดเต้าหู้ไว้เนี่ยก็ไม่ล้างเลยนะคะใส่น้ำมันไปในเต้าหู้ เต้าหู้เราก็เอามาทอดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเต้าหู้นะคะ พอน้ำมันแบบร้อนได้ที่นะคะแบบผัดมันผัดไฟแดงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะใส่นี่นะคะ ก็ทีเดียวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ เพราะว่าถั่วงอกมันจะสุกเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราทำกินง่ายๆสไตล์นี้นะคะ ก็ปิดพัดลม ก็เราปรุงรสไว้ในส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่นะคะก็เอา ที่เราทอดไว้ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ถั่วงอกก็จะสุกเร็วนะคะกับต้นหอมนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะมาชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ เหยาะน้ำตาลตัดโดนะคะเมื่อกี้ใส่ไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ เค็มมากกว่านะคะก็จะตัดน้ำตาลไปนะคะแค่นี้เองนะคะก็ได้แล้วนะคะ ผัดนะคะกรอบๆนะคะทานกรอบๆนะก็เคล็ดลับของเมย์นะคะไอ้ ถั่วงอกนะคะล้างเสร็จเรียบร้อยเมย์ก็จะไปแช่ไว้ในตู้เย็นพักหนึ่งนะคะก่อนมาผัดนะคะผักก็จะกรอบแล้วก็น่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เองฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปผัดถั่วงอกเต้าหู้เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ